สวัสดีทุกคนค่ะพบกับช่อง kaanpooltochannel นะคะ วันนี้จะมีเรื่องประกาศค่ะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับเพจก่อนหน้านี้ก็คือเพจก่อนหน้านี้ก็คือมันหายไปแล้ว ซึ่งจริงๆ คือเพจที่ขายของ Facebook มันของเราคือมันหายแล้วค้นหาชื่อได้ แต่ว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้คือมันหายออกไปจาก เพจเลยหายออกจากระบบเลย แต่ยังค้นหาชื่อได้เนาะแล้วก็เลยสร้างเพจสำรองขึ้นมาเป็นว่า ชื่อเพจว่าเป็น B by Shop นะคะ มีจุดอยู่ตรงตัว B B ตัวใหญ่แล้วก็มีจุดแล้วก็เป็น My Shop นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น ชื่อไว้ให้ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขึ้นชื่อเฟซได้ให้ตรงนี้นะ สามารถกดติดตามกันได้นะคะ ที่ Facebook IG หรือว่าจะอาจจะลงไปทางอื่นด้วยนะคะเนาะก็คอยติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมมากดไลค์กด เพจกดแชร์ใน Facebook ขายของมาซื้อกันเยอะๆนะ โอเคป่ะ นะ สุดท้ายนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย